กลาบสวัสดีพี่น้องผู้ที่มีหัวใจรักชาติทุกท่านครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องขออนุญาตเช็คเสียงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสักครั้งครับวันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ปิดสภากลับบ้านไปแล้วด้วยงบประมาณที่พวกเราใช้จ่ายไปประมาณวันละหกล้านบาทพี่น้องครับเหลือเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงคือพี่น้องขออนุญาตส่งเสียงดังๆเพื่อประชุมต่อครับพี่น้องครับดังๆครับพี่น้องขอประชุมต่อครับขออนุญาตประชุมต่อ ส่งเสียงดังๆพี่น้องพี่น้องเราได้ระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมาเกือบร้อยปีแล้ว2475ณเวลานี้2568 89ปีประเทศไทยเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรครับพี่น้อง เราผ่านรัฐบาลมาทั้งในส่วนของการเลือกตั้งมาจากรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารวันนี้มันเป็นเรื่องตัวชีวัดที่ชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยไปต่อด้วยโครงสร้างวิธีการแบบนี้ไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับพี่น้องครับเราตกลงกันว่าเราจะอยู่ในประเทศนี้ ด้วยระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในอำนาจอธิปไตยในระบบการปกครองนี้มีประชาชนกับพระมหากษัตริย์ผู้ใช้อำนาจผ่านระบบการปกครองสามองค์กรหลักอำนาจในระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตย เป็นของประชาชนครับพี่น้องเราใช้สิทธิ์สองทางตามกฎหมายพี่น้องจำเอาไว้เพื่อเดินหน้าประเทศไตต่อทางตรงพี่น้องมาประชุมกันที่นี่ครับพี่น้องทางอ้อมและผู้คนที่ได้รับการลงคะแนนมักจะทึกทักว่าตัวเองเป็นเจ้าของอำนาจเดือพทิยป์ปไตยนั่นก็คือพี่น้องไปใช้เซตในการ ลงคะแนนเสียงในคูหาหนึ่งวินาทีแล้วสบัดตูดกลับบ้านครับพี่น้องครับแล้วผู้แทนก็ทึกทักว่าอำนาจนั้นเป็นอำนาจที่ประชาชนมอบให้จะทำอะไรกับบ้านเมืองนี้ก็ได้อย่างนั้นหรือครับพี่น้องครับมันไม่ได้แต่ที่ผ่านมาไม่มีนักการเมืองคนไหน สถาบันทางการเมืองคนไหนย้ำกับประชาชนว่าอำนาจอธิปไตยของพี่น้องประชาชนติดตัวไปจนถึงวันตายพี่น้องจะใช้อย่างไงในวันที่ประเทศชาติเสียหายพี่น้องต้องประกาศตัวเช่นกับวันนี้ใช่หรือไม่ครับพี่น้องดังนั้นวันนี้คือการประชุมวิสามันเร่งด่วนของประชาชนเจ้าของอำนาจในการมาบอกกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่พี่น้องเลือกตั้งมาว่า MOU 43กับ MOU 44มันคือสลักระเบิดที่เราต้องถอดออกก็คือยกเลิกใช่ไหมครับพี่น้องผมไม่ใช่ประธานสภาประชาชนวันนี้เดี๋ยวรอตอนท้ายเมื่อสภาผู้แทนรัษฎรไม่รับผิดชอบในการถอดสลักระเบิด ที่จะทำให้ประเทศเสียอธิปไตยทางด้านดินแดนมันก็จะต้องเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนลงมติกันว่าเราจะขอยกเลิก MOU 44กับ43พี่น้องครับผมบอกกับพี่น้องว่าอำนาจอธิปไตยของประเทศนี้ใช้ผ่านสามทางในการบริหารประเทศฝ่ายบริหาร มาจากประชาชนที่เราลงลงคะแนนกันเลือกตั้งมา500คนสว2อ0เราไม่ได้เข้าไปเลือกทางตรงแต่เราเลือกมา500แล้วก็ให้500นั้นไปเอาเสียงข้างมากแล้วก็เป็นการเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นฝ่ายบริหารดังนั้นหลักของประเทศโครงสร้างการบริหารประเทศมีสามหลักฝ่ายบริหารคณะรัฐมนตรีมีนายกเป็นผู้นำ มาจากเสียงข้างมากในสภาฝ่ายค้านในสภาที่เหลือเป็นฝ่ายค้านมีผู้นำฝ่ายค้านข้อที่สองนิติบัญญัติ500คนทั้งสภามี500คนคุณจะพาประเทศไทยไปทางไหนคุยกันณเวลานี้ฝ่ายบริหารในนามของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ มีอุ้งอิงแพทองทานชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีถูกสารรัฐรมนูญให้หยุดการใช้ปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ชั่วคราวพี่น้องครับณเวลานี้ประชาชนเรามีประเด็นปัญหาการสูญเสียอภิปไตยเราต้องเสียชีวิตทหารเสียชีวิตประชาชนบาดเจ็บล้มตายและความเสียหาย มากมายนั quote, like. tá, yes. ่นเป็นตัวชี้วัดความล้มเหลวของการทำหน้าที่โดยมิชอบของแพทองฐานชินวัตรใช่หรือไม่ครับพี่น้องครับการสู้รบโดยกำลังทหารใช้อาวุธเข้าห้าหันกันมันไม่ควรจะเกิดเลยในสมัยของการที่มีประชาธิปไตยมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถ้ารัฐบาลนักการเมือง ทำหน้าที่โดยสุจริตมุ่งเอาผลประโยชน์ชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งเรื่องแบบนี้ไม่เกิดใช่ไหมครับพี่น้องดังนั้นเองณนะเวลานี้ฝ่ายบริหารประชาชนยืน่นให้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเราประกาศแล้วไล่ออกใช่ไหมครับพี่น้องเราไม่เอาแล้ว ในช่วงของฝ่ายบริหารที่มีแพทองทานชินวัตรเป็นนายกมติเราตัดสินไปแล้วว่าเราไล,ล่รัฐบาลออกใช่หรือไม่ครับพี่น้องเหลือสภานิติบัญญัติที่พี่น้องประกฏกายณเวลานี้ประชิดสภาอาคารรัฐสภาแห่งนี้ใช้งบประมาณ23,000ล้านใช้เวลา14ปีใช้งานมา5ปี มีคดีอยู่ที่ปปช40เรื่องถึง50เรื่องครับพี่น้องนี่คือ,อสิ่งที่พี่น้องต้องรับรู้พี่น้องครับขเ,รเ,เขาจะใช้งบประมาณอีก2,000กว่าล้านเพื่อรีโนเวทวันนี้ปิดสะพานหนีประชาชนไปแล้วไม่รับผิดชอบสิ่งที่ประชาชนมาหาและบอกกล่าวชี้ให้ชัดว่าคุณควรจะต้องทำอะไรแต่คุณ ปิดสภานีประชาชนใช่หรือไม่ครับพี่น้องแล้วเอาไว้พรแสงด้ามเงาอะไรครับดังนั้นเดี๋ยวประธานสภาประชาชนตอนเย็นคงจะคุยกันว่าจะเอาอย่างไรกับบรรดาสมาชิกสภาที่เราให้เกียรติแล้วใช่หรือไม่ครับพี่น้องไทม์ไลน์สุดท้ายที่พี่น้องจำไว้ว่าเหลืองอำนาจสุดท้าย ที่เป็นความหวังของประชาชนนั่นก็คือศารสองสารศารอาญากับสารรัฐธรรมนูญพวกนี้คดีหนึ่งหนึ่งสองจะเป็นการปรากฏต่อที่ฐานะอีกอย่างหนึ่งว่ามันจะออกมาอย่างไรนั่นคือเป็นสิ่งที่ประชาชนจะตัดสินใจถามรายที่สองวันที่29สิ่สิงหาคมนี้เป็นไทม์ไลน์ที่มีความหมาย ต่อประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องก็คือคดีขององค์อิงกับสารรัฐธรรมนูญสารรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไร29คือความหมายการเปลี่ยนประเทศครับพี่น้องครับไทม์ไลน์สุดท้ายของประเทศไทยเป็นไทม์ไลน์ที่เราปักธงเอาไว้ว่ามันละเมิดไม่ได้และทำลายไม่ได้ก็คือกระบวนการยุติธรรมเรื่องคดีนักโทษชายเทวดาชั้น14 จะออกหัวออกก้อยเราในฐานะประชาชนไปต่อใช่ไหมครับพี่น้องนี่คือทำลายประเทศไทยพี่น้องครับพี่น้องมาวันนี้มาเพื่อ,อชี้เป้าว่าการใช้อำนาจของประชาชนอนาคตข้างหน้าเราอาจจะมาที่นี่อีกรอบก็ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง แต่พี่น้องก็มีใจจดใจรอใจจ่อว่ารอแล้วว่าจะไปทำเนียบกันเมื่อไหร่ใช่ไหมครับพี่น้องเอาเป็นอันว่าสองสถานที่นี้ถ้าหวังจากกระบวนการยุติธรรมไม่ได้เมื่อทำให้ประชาชนสิ้นหวังเมื่อวันนั้นก็เตอเจอกันในพื้นที่ของประชาชนใช่ไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ